ผมขอถามอีกครั้ง ใครเอาเงินพ่อผมไป
ถ้ามันสองคนไม่ยอมรับ ก็ไล่มันออกจากบ้านไปเลยสิคะพี่เขย
ใครเป็นคนเอาไปเอามาคืนเถอะค่ะ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
ใช่ รีบๆคืนมาสิ เรื่องมันจะได้จบๆ
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ถ้ายังปากแข็งแบบนี้อยู่ เมย์จะโทรแจ้งตำรวจแล้วนะคะ เมย์ไม่อยากเสียเวลา
ตั้งแต่เขาสองคนเข้ามาอยู่ที่นี่ ก็ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้เลยนะ เขาคงไม่ได้เอาไปจริงๆก็ได้
แล้วพ่อจะไม่หาความจริงเลยเหรอคะ
พ่อครับ แล้วพ่อคิดว่าใครเอาไปล่ะครับ
อะไร จะมามองฉันทำไมเนี่ย ถ้าไม่เชื่อใจกัน ก็ค้นตัวฉันเลยค่ะ จะให้สบายใจ ก็ค้นเลยค่ะ
เมย์ คุณค้นตัวน้องสาวคุณสิ
ค่ะ
ไม่ต้องค้นเมย์ พ่ออาจจะลืมที่อื่นก็ได้ เธอสองคนกลับไปทำงานเถอะ เดีย ยังไงเดือนเนี้ย พ่อฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาลกับออนเขาด้วย
ครับพ่อ เดี๋ยวผมเอาเงินผมจ่ายให้เขาเองครับ
ถ้างั้นพ่อไปพักก่อนนะ
ครับ
พี่เดีย แล้วเราจะหาคนที่ขโมยเงินพ่อไปได้ยังไงล่ะ
พ่อเป็นคนขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้ว เงินหายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาเม ผมฝากคุณเอาเงินเดือนไปจ่ายให้ตากับออนเขาหน่อยนะ เดี๋ยวผมต้องรีบไปประชุม
ค่ะพี่
พี่เมย์ จะเอายังไงกับคนงานสองคนนั้นดีพี่
ทำยังไงก็ได้ ให้มันสองคนออกจากบ้านเรา
มาค่ะ เดี๋ยวอันจัดการให้เอง
พี่ตาลคิดยังไงกับเรื่องนี้คะ ทำไมอยู่ๆเงินของเจ้านายถึงหายได้คะ
พี่คิดว่า ต้องเป็นน้องสาวคุณเมย์เอาไปแน่นอนเลยอะ
พี่ตาลคิดเหมือนออนเลย ดูร้อนรนอะไรก็ไม่รู้ แถมยังบอกว่าเราสองคนเป็นคนเอาไปอีก
แกสองคนแอบว่าฉันเหรอ
ก็เราสองคนไม่ได้เอาไปจริงๆ ทำไมคุณถึงใส่ร้ายพวกเราสองคนล่ะครับ คุณมีหลักฐานอะไรไหม
แล้วนี่จะมาขึ้นเสียงใส่ฉันทำไม อย่าให้ฉันรู้นะ
พวกเราไม่ใช่คนขี้ขโมยค่ะ
พอได้แล้ว ฉันไม่อยากฟัง เงินเดือนของพวกแกสองคน
ขอบคุณครับ ทำไมเงินมีแค่10,000เดียวล่ะครับ
ฉันก็ไม่รู้ พี่เดียเขาให้มาแค่นี้ สงสัยพวกแกสองคนคงไปทำอะไรให้พี่เดียเขาไม่ถูกใจตรงไหนหรือเปล่า เป็นแค่คนงานทำอะไรให้มันรู้ตัวด้วย
ออนบอกแล้วว่าคนคนนี้ต้องไม่ใช่คนดีแน่
จะเอายังไงกับเรื่องเงินเดือนดีอะ เงินหายไปตั้งหลายพันเลยนะ
ออนยอมไม่ได้ค่ะ ยังไงออนก็จะไปบอกให้คุณเดียทราบ
แต่ว่า
ถ้าพี่กลัวพี่ก็ไม่ต้องไป
ออน ออนรอพี่ด้วยออน
อ้าว ออนตันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ทำไมคุณเดียต้องหักเงินเดือนของเราสองคนด้วยคะ ออนขอเหตุผลหน่อยค่ะ
เอ้ย ผมไม่ได้หักนะครับเมื่อเช้าผมก็เอาเงินให้เมย์ไปจ่ายพวกคุณครบแล้วนะครับ
แต่ว่าคุณอันเอาเงินมาให้เราแค่10,000เดียว แล้วบอกว่าเราสองคนทำให้คุณเดียไม่พอใจเลยโดนหักเงินเดือนครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ออนบอกให้ก็ได้ค่ะ เงินที่หายไปตอนเช้า น้องสาวของคุณเมย์เป็นคนเอาไปค่ะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้
ออนกับพี่ตาลเราเห็นเต็มสองตาค่ะ ถ้าคุณเดียไม่เชื่อคุณเดียก็ลองไปเปิดกล้องวงจรปิดย้อนหลังดูสิคะ เงินที่หายไปวางอยู่ที่โต๊ะอาหาร ออนเห็นตอนออนเก็บจานแต่ออนก็ไม่ได้หยิบไป แต่พอคุณเมย์พาน้องสาวของคุณเมย์เข้ามาที่บ้านตอนเช้า พี่ตาลกำลังจะเอากระเป๋าเข้าไปเก็บให้ แล้วก็เห็นน้องสาวของคุณเมย์หยิบไปค่ะ
เมย์ คุณรีบพาน้องสาวคุณออกจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่เดีย ทำไมต้องให้น้องอันออกจากบ้านด้วยล่ะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้าน มันเป็นเพราะน้องสาวของคุณ ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่โต คุณรีบพาน้องสาวคุณออกไปซะ
พี่เดียคะแต่เราคุยกันแล้วนี่คะว่าเราจะให้น้องอันอยู่ที่นี่
หรือจะให้ตำรวจลากออกไป
ก็ได้ค่ะ อัน พี่เดียบอกว่าแกเป็นคนขโมยเงินไปงั้นเหรอ แกได้เอาเงินไปไหม
ก็อันไม่มีเงินนี่พี่
พี่รู้ว่าแกไม่มีเงินพี่ถึงเอาแกมาอยู่ด้วยนี่ไงทำไมแกถึงทำแบบนี้เนี่ย
แล้วทำไมพี่เมย์ไม่บอกล่ะว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิด
จะมีหรือว่าไม่มีแกก็ไม่ควรทำแบบนี้ พี่พาแกมาอยู่ได้ไม่ถึงวันแกก็ก่อเรื่องให้พี่ซะละ พี่ช่วยแกไม่ได้จริงๆ
นี่พี่เมย์จะให้อันออกไปอยู่ข้างนอกเหรอพี่
ถ้าแกไม่ออกไปเอง พี่เดียเขาก็จะพาตำรวจมาเอาแกออกไป แล้วตอนเนี้ยพี่คิดว่าพี่เดียเขากำลังเห็นว่าเราคุยกันอยู่ด้วย
ผมต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ เงินเดือนของพวกคุณสองคนขาดอีกเท่าไหร่นะครับ
6,000 ครับ
นี่ครับเงิน 6,000 บาท
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยู่ก็ได้วะ